1 action สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ UHC Thailand
แลนด์ซีซั่น 4
Season 4 ใน episode ที่เท่าไหร่
โสด
เท่าไหร่
6ครับผม
6 โอเคฮะ ก็ โอเค เกมโกดมี รองเท้าอะไร Protect 2
Protect 1ครับผม โอเค โอ้ย เป็นอะไรที่ลำบากลำบากลำบน แบบ ขอดูว่าถ้าทีมสีแดงบวกกับสีน้ำเงิน มันก็น่าจะโอ ตอนนี้มีทีมละ2อยู่กัน3ทีม แล้ว <coughs> ก็ซอมบี้ก็เดินมาไปนอน
ตกใจ เรียบร้อย full iron เย้ diamond ไม่ใช่ iron เกมโกจะ enchant อะไรไหม
ไม่มีละไม่มีละ <laughs> น่าจะหมดละ
โอเค
ไม่ค่อยมีอะไรมาก
เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องการตัด ของแป๊บนึงสักครู่ โอเค
คือแบบ
โอเค
คือจังหวะแบบ
ไปกันเถอะครับ
คือจังหวะแบบว่าอะไรอะจังหวะแบบ ยังไงนะเขาเรียกว่า
แปลว่าอะไรอะ
ไอ้จังหวะที่เราวิ่งไล่อะ <laughs> โคตรมันอะคือแบบมันไล่กัน
ปะขึ้นกันเถอะเดี๋ยวนะขึ้น
เละ คือแบบไม่สนใจโลกอะ
โอ้ border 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 ขึ้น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  border border
โอเค เราวิ่งลุยกันไม่สนใจ
จะพังละแย่มาก
เป็นไร
โอเค ตอนนี้ต้องรีบขึ้นไปให้ไกลๆจาก border ก่อน ระวัง creeper ด้วยนะ
สวัสดี hello keeper
นี่ก็ creeper เหมือนกัน โอเค ตามมาเลยฮะ ไปให้สูงที่สุดแม็กกี้ แล้วก็ไกลจาก
ไปเลย
border ที่สุดด้วยโอเคตรงนี้เลยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ทำวิธีเดิมที่ผมบอกอ่ะ
โอเค
จัดไปฮะ
ท็อตไม่มีชิบหาย
ฝังท็อตแล้วก็ปึ๊บ
ท็อตอยู่นะโอเคมาจับมา
โอเคผมมีอยู่
โอเค โอ้
เสียดายเรามีคนแค่2คน
ใช่ไง
เราต้องจัดการสีฟ้า เพราะว่าถ้า ทีมอื่นจัดการสีฟ้า ถ้าเขามียาเราจะยากมากๆอ่ะ ถ้าเรามียาเราอาจจะ
เย็ด เซอร์
ถ้าเราโหด เฮ้ย name tag name tag name tag
สีแดงวะ
5คน 5คน
อุ้ยสีแดงสีแดงสีแดงน่าใช่เออเนี่ยที่บอกงั้น
โอ้
รอเวลาก่อน
ใช้ได้50ครั้งเดี๋ยวกัน เขาเห็น name tag ผมไหมเนี่ย
ไม่น่าเห็น
แป๊บนะ แป๊บนะแป๊บนะ เกมเมอร์โกดวางน้ำด้วยนะ
ว่า
แต่ว่าถ้าจะขุดอะไรก็ เอ้ย ไม่ เอาน้ำไว้แบบ inventory ตัวเองอะ
อ๋อ
เกมมากดคำนี่ครับอะไรนะ
มีแต่ลาวา
piston อ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ
ยังไงอะ <laughs> หรือ
เปิดวิกิทันไหมเปิดวิกิผมหน่อยผม
โอเค
ระหว่างนี้ผม
ทำอะไรนะ
วิกิไม่ครับ how to craft piston อ่ะลองดู
How to
ระวังนะอย่ากระโดดลงข้างหลังนะย้ำนะว่าอย่ากระโดดลงข้างหลัง
โอเค
ฮัลโหล
ได้ได้
ข้างหลังผมขุดดิ่งนะระวังนะ
ได้ได้
ระวังดีๆเลยกดชิปเลย
มันเป็นยังไงวะไอ้ที่เป็นไอ้นี่ปะ
trap มันเป็น trap แบบว่า
แถบแบบ
ยังไงอะ นั่นแหละ
ฮะแถบยังไงเลย แถบ
เป็นกับดักอะ
กับดัก
งงไหม แบบ
บอกหน้าตามาเดี๋ยวจะได้นี่ถูก หน้าตาที่เป็น
โอเคตอนนี้ เห็น name tag เขาอยู่ปะ
เดี๋ยวดูก่อน ไม่เห็นเลย ต้องใช้แล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ตายนี้
ทำคาบเขาได้ปะเขาได้ปะ
เฮ้ยสีแดงสีแดงคือสรุปเป็นยังไงนะจะได้นี่ให้ถูก เผื่อให้ผิด
ทำไมผมจำไม่ได้ว่ามันขับยังไงแย่มากอะ
โอ้ยทีมแดงเขาพร้อมแล้วอะ พร้อมไฟท์แล้วอะ อืม เราดูกันว่าจะเป็นยังไง
โอเค คาบได้ไหม ดูให้หน่อยว่าคำมันคาบยังไง
มันเป็นยังไงนะ
ผมนี่จำอะไรไม่ได้เลยนะ
อ่ะ
piston โอเคไม่เป็นไรถ้าทำไม่ได้เดี๋ยว
พิสตันที่อ๋อพิสตันเออ ไม้มีไม้ข้างบนสามอันแล้วก็หิน หินต่อจากไม้ทางซ้ายทางขวา
ไม้ข้างบนสาม แล้วก็หิน
นั่นแหละหินทางซ้ายทางขวาแล้วก็เหล็กตรงกลางแล้วก็ ละ redstone ตรงกลางข้างล่างต่อจากเหล็ก
โอเคเหล็กตรงกลางแล้วก็ อ๋อ เย่โอเค โอ๊ป จับทิ้งไปเลยแล้วกัน ระวังนะ
ได้ได้โอเค
โอเคผมจะทำให้มัน
เฮ้ยเหมือนทีมนู้นจะสู้เหมือนจะสู้ว่ะ เหมือนจะสู้กันแล้วว่ะเอาไง
ใช่น่าจะใช่ ผมลองดูก่อนว่าใช้ได้ไหม ระวังนะ
อ่าได้ เดี๋ยว
หยุดหยุดหยุดแล้วนะขุดรอบๆก็ได้โอเค
อ่ะถูกละ
ผมลองดูก่อนว่ามันใช้งานได้ไหม
ฮะจุคัด
ไม่ใช่อย่างนี้สิ
จุคัดเอ้ยเอ้ยบวกแล้วบวกแล้วหรืออ๋อยังไม่บวกคิดว่าบวกอ๋อลดอ๋อหัวใจลดหัวใจนี่ลด
โอเค มันไม่ดิมันต้อง ทำยังไงทำไมผมจำไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ก็เดี๋ยวเรา
ระวังนะ ข้างล่าง
โอเค
อืม เอาไงดีอ่ะขอของกัน ผม AFK แป๊บนึงได้ไหมเนี่ย
อ่ะได้ได้ได้ไม่เป็นไรรอได้อยู่
โอเคสักครู่
คือเขาไม่ได้จะบวกกับเราอ่ะคือ
อ๋อ ผมมานะ
โอเคโอเค เดี๋ยวมามาเนื้อกันชิบหายละ
โอเค มาไวไปไว เออ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ถือว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนอะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ไม่ไม่ เกมมาก่อน เกมมาก่อนอยู่ไหนอะ ผมลืมดู border เลยเกมมาก่อนเกมมาก่อนเกมมาก่อน
แม็กไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นมาขึ้นมา
แม็กขึ้นไม่ได้แม็กขึ้นไม่ได้
แล้วก็ขุด เห็น border ปะ
แหลกอะแหลกอะ ผม
ผมลืมดูบอลืมแล้วมัน แย่จัง มันจะทำไม่นะ12เอ้ยไม่นะเกมมาก่อน อ่ะโอ้ไม่นะเกมมาโกด เกมมาโกด อะไรเนี่ยผมจะทำกับดัก
แม็กไปทางไหนแม็กเดี๋ยวเดินไปทางไหนอะ
จะมา fail อีกเกมมาโกดที่ไหนอะ
คือมันแหลกอะตีอะไรไม่ได้แม็กคือตีอะไรไม่ได้อะ
เกมมาโกดคือเกมมาโกดติด border ไม่ผมไม่ได้โอเค
ไม่แม็กตีไม่ได้แม็กคือตีอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยตีอะไรไม่ได้ แม็กคือเมื่อกี้ตีอะไรไม่ได้เลยอะ
ครับ คือเกมเมอร์โกสผมมีอะไรจะบอก
ฮะ
เมื่อกี้เกมเมอร์โกสไปไหนมา
เข้าห้องน้ำ เมื่อกี้ยังเห็นแม็กอยู่เลยนะ
อ้าวผมอยู่คือเกมเมอร์โกสตายแล้วอ่ะ
เหรอ
โดน border มั้ง แย่ที่สุดผมไม่น่า AFK เลย
โอเคงั้นเดี๋ยว
มาก
ไปก่อนแล้วกันโอเคครับผม <laughs> เดี้ยงแล้ว โอเคไปแล้ว
โอเคครับ ก็เห็นกันว่าที่ผมตายไปก็เพราะว่า ก็เห็นว่าแม็กบอกเดี๋ยวมาโอเคงั้นผมก็เดี๋ยวมาแล้วกันก็คือแบบคือตอนนั้นผมแบบจะเข้าห้องน้ำไงก็เลยแบบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาอีกทีเฮ้ยแบบตกใจเฮ้ยทำไมตีอะไรไม่ได้คือตอนนั้นคือ border มันดันแล้วผมก็เพิ่งเห็นมาดูคลิปว่าเอ้ยอ้าวเหรอ border มันดันแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้วะอะไรวะเฮ้ยแม็กอยู่ไหนช่วยด้วยแบบโอ้เราแบบโวยวายแบบ เซ็งมากเลย ซีซั่นนี้แบบโอ้ fail หลายอย่างเลยฮะแบบ ขอแก้แค้นซีซั่นหน้าได้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ดูนะครับผมก็เห็นแบบ ยังไงล่ะวิวตกแบบไม่ค่อยถึงพันนะวิวคลิปหนึ่งไม่ถึงพันอย่างเงี้ยนะก็ต้องแปลกใจนะผมวิวช่องผมตกไปเยอะมากเลยแบบเราคลิปอะไรก็ไม่ถึง 1,000 นะวิวอยู่ตกประมาณ500-600นะครับประมาณนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็แบบรู้สึกแบบช่วงเปิดเทอมมันมักจะท้อๆเนาะ แต่พอปิดเทอมมันรู้สึกแบบโอเคมันไปไหลลื่นอะไรแบบไหลลื่นเลยครับแบบ ไหลเลยนะครับก็ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่แบบ ไม่น่า AFK เลยถ้าไม่น่า AFK ถ้าไม่ AFK นะ บวกมันแน่บอกเลยครับผมจะเสียดายมากผม fail สุดๆเลยซีซั่นนี้นะครับ งั้นก็เดี๋ยวเจอใหม่ซีซั่นหน้าแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว เราจะมา ติดตามรับชมนะครับซีซั่นนี้ fail ไปครับแล้วก็วิวก็ตกด้วยวิวน้อยด้วยถ้าวิวมันขึ้นพันทุกคลิปนะโอเคยังโอเคอยู่นะถ้าแบบวิวทุกคลิปยัง1,000โอเคยังแบบมีกำลังใจนะ ก็ สำหรับที่ใครที่เราติดตามชมอีก part สุดท้ายก็จะว่าไม่แน่ใจว่าทีมไหนจะเหลือรอดนะครับลืมแล้ว <laughs> ครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็จะมีงาน CASTER นะครับผมวันที่ 13 สิงหาคมนะครับผม จัดที่คราวนี้จัดที่สยามพารากอนนะครับเน้น 13 สิงหาคมจัดที่พารากอนนะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับที่แบบ ตายแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน border จะดันมาแล้ว มันแบบไม่รู้ไงเราไม่เห็น border ใช่ปะล่ะแล้วแบบเราแบบ เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเราไม่ไหวจริงๆเราอั้นมานานแล้ว นะ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรา จะเจอกันในซีซั่นหน้านะครับผม อี ซีซั่นนี้เราทำได้แค่นี้แล้วก็ภูมิใจแล้วนะครับ ได้เล่นกับ ฮัมแม่นะครับผม นะครับดีใจแล้วครับครั้งแรกนี่ แรกที่ได้เล่นนะครับผมเล่นกับพระแม่นะครับเอ้ย สึกเมื่อย ก็ใครอยากดูซีรีส์อะไรก็คอมเมนต์กันในคลิปนี้กันได้นะครับผมแบบ ซีรีส์อื่นผมไม่ได้ลงเลยผมไม่ได้อัดต่อเลยเพราะว่าแบบไม่รู้จะอัดอะไรดีช่วงนี้เพราะแบบมีงานเยอะแล้วแบบช่วงนี้วิวตกด้วยแล้วแบบกำลังใจไม่มีไงแบบเราต้องการกำลังใจนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเจอใหม่ซีซั่นหน้าแล้วกันโอเคงั้นผมไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วล่ะ มีอะไรพูดแค่นี้แหละ เสียดายนะซีซั่นนี้ <laughs> แต่มันก็ fail หลายจุดนะซีซั่นนี้ของทีมผมเนี่ยนะโอเคงั้นไปละบ๊ายบายทุกคนนะฟังให้จบด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย